ฝนเดือนมกราคมหกเจ็ดลมตะวันตกพัดเข้าไทยตอนบนระวังพายุลูกเห็บลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยง วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสวัสดีวันสิ้นปีนะครับซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาคาดการณ์ในด้านของสภาพอากาศสภาพฝนฟ้าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบนจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในเดือนมกราคมนี้นะครับ ในช่วงวันที่สามจนถึงห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเริ่มจากภาคอีสานก่อนนะครับซึ่งในด้านของเดือนมกราคมจะมีมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาสองระลอกนะครับในด้านของการคาดการณ์โมเดลสิบวันคือจะมีมวลอากาศเย็นระลอกแรกคือ สองถึงห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้น หก มกราคมมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงบ้าง เจ็ด มกราคม จนถึง เก้า มกราคมจะมีบริเวณขอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้เรียกกันได้เลยนะครับว่ามกราคมนี้จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาสองระลอกติดคือในช่วงวันที่ สองถึงห้า มกราคมระลอกแรกมีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมนะครับลมกระโชกแรงจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนและจะกระจายตัวมาที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกนะครับแต่ไม่แรงมากนักนะครับซึ่งเป็นมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางจากนั้น หก มกราคมมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงบ้างและจะเริ่มมาอีกครั้งในช่วงเย็นของวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับจะเริ่มจากหลัง สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปลมกระโชกแรงจากภาคอีสานก่อนมาที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกจากมวลอากาศเย็นที่จะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับจากการแผ่เสริมลงมาปกคลุมของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นในช่วงวันที่ เจ็ด จนถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนในด้านของพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับแต่ในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ในเกณฑ์ ยี่สิบ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับอาจจะมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บ้างในช่วงที่มวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมคือในช่วงวันที่ ห้า มกราคมจนถึงในช่วงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และในด้านของฝน ในช่วงเดือนมกราคมจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของฝนเดือนมกราคมกันก่อนนะครับซึ่งในช่วงเดือนมกราคมนะครับคาดว่าในด้านของบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนเป็นระยะนะครับทำให้มีอากาศหนาวในบางช่วงโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะเริ่มมีหมอกหนาในหลายพื้นที่ เนื่องจากในด้านของมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนในบางช่วงนะครับ สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภู รวมถึงเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งได้ในบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนจะเริ่มลดลง ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปจะมีฝนตกชุก กับจะมีฝนตกหนักในบางแห่งในบางวัน ส่วนคลื่นลมยังคงมีกำลังแรงบ้างในบางช่วงนะครับ โดยจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนเล็กน้อยในบางวัน และคลื่นทะเลอันดามันจะสูง หนึ่ง เมตร เนื่องจากจะมีบริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ซึ่งจะมีกำลังค่อนข้างแรง และต่อเนื่อง และมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาปกคลุม จะมีกำลังแรงเป็นระยะนะครับ ซึ่งคาดว่าในเดือนนี้ อุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงกว่าค่าปกติ ส่วนปริมาณฝนโดยรวมของประเทศไทย จะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับทางตอนบน ส่วนภาคใต้ปริมาณฝนโดยรวมจะน้อยกว่าปกติอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในเดือนนี้แน่นอนนะครับว่าจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจากประเทศเมียนมา พัดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยห่างตอนบน โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น พายุลมกระโชกแรงบางพื้นที่ และอาจจะมีพายุลูกเห็บตกลงมาได้ ประชาชนขอให้ติดตามข่าวสาร พยากรณ์อากาศและประกาศคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งในด้านของบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในเดือนมกราคมยังคงมีอากาศเย็นโดยทั่วไป อากาศหนาวในบางช่วง ส่วนยอดดอยและเทือกเขาจะมีอากาศหนาวจนถึงอากาศหนาวจัด จะมีหมอกหนาในบางช่วงนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะยังคงมีอากาศเย็นโดยทั่วไป จะมีฝนปนกับอากาศหนาวในบางช่วง ส่วนยอดภูและเทือกเขาจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด จะมีหมอกหนาในบางช่วง ส่วนพื้นที่ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไป จะมีฝนปนกับอากาศหนาวในบางช่วง ส่วนมากทางตอนบนของภาคนะครับ และบริเวณเทือกเขากลับจะมีหมอกหนาในบางช่วง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก จะยังคงมีอากาศเย็นเกือบทั่วไป และจะมีฝนปนกับอากาศหนาวในบางช่วง ส่วนมากนะคะทางตอนบนของภาคและบริเวณเทือกเขาก็จะมีหมอกหนาในบางช่วง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพปริมณฑล ยังคงมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับ ฝั่งตะวันออก ฝนจะลดลง โดยปริมาณฝนจะอยู่ในเกณฑ์ สามสิบถึงสี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค และในช่วงครึ่งแรกของเดือน จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมยังคงมีกำลังแรง จะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝนจะลดลงอีก โดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางวัน ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว จะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นถึงหนาว จะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ตอนล่างของภาคจะมีอากาศเย็น จะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศเย็นจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็น และจะมีหมอกบางในตอนเช้า ตอนล่างของภาคจะมีหมอกบางในตอนเช้า และจะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเข้ามาร้อยละ สี่สิบ ส่วนมากสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ สามสิบ ส่วนมาก บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ